เรื่องย่อละคร ทะเลไฟ เหตุการณ์เรือระเบิดของอนุพงษ์เจ้าของรีสอร์ทและโรงแรมอันดามันเพิร์ลทำให้เตชิน ลูกชายเพียงคนเดียวต้องรีบกลับมาที่เกาะไข่มุก พร้อมกับนลินีผู้เป็นแม่ ทันทีที่กลับมา จากเกาะที่เคยสงบก็แทบจะลุกเป็นไฟ เมื่อนลินีเจอกับพสิกา หญิงสาวที่เธอเข้าใจว่าเป็นเมียใหม่ของอดีตสามีเก่าอย่างอนุพงษ์นลินีพยายามจะไล่พสิกาออกจากเกาะ แต่ไล่ไม่ได้ เพราะในพินัยกรรมระบุเอาไว้ว่าพสิกาจะต้องทำงานอยู่ที่นี่2 ปี และคอยช่วยเตชินทำงาน เตชินกับพสิกาจึงต้องทำงานด้วยกัน ท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆนานา เนื่องจากเตชินเคยพบกับพสิกาที่เมืองนอกมาก่อนพสิกาคือรักแรกพบของเตชิน แต่เตชินก็ต้องผิดหวังอย่างแรง เมื่อผู้หญิงที่รักกลับเป็นเมียของพ่อ เตชินจึงกลั่นแกล้งพสิกาสารพัด แต่พสิกาก็อดทนและเผชิญหน้ากับเตชินอย่างไม่เกรงกลัวอะไร มัทนาพิรยานและปานัทเป็นห่วงพสิกามาก ปานัทจึงสั่งให้พสินน้องชายคนละแม่กับพสิกา ลงไปช่วยดูแลพสิกาที่เกาะไข่มุกพสินจึงต้องปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุง ที่นั่นเขาได้พบกับจิรายุ หลานสาวของมณีการ เพื่อนสนิทของนลินีที่มาอยู่ที่เกาะ นลินีพยายามจับคู่ให้เตชินกับจิรายุ แต่ทั้งสองคนกลับไม่เล่นด้วยพสิกาปรึกษาเตชิน เรื่องที่มีคนยักยอกเงินของอันดามันเพิร์ล2 คน จำต้องสงบศึกชั่วคราว และร่วมมือกันหาผู้ร้าย เริ่มต้นได้ไม่นานพสิกาก็ถูกลอบวางระเบิดในเรือที่เธอนั่งพสิกาบาดเจ็บสาหัส เตชินแทบขาดใจตาย เขารู้แล้วว่าพสิกาอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ เตชินดูแลพสิกาอย่างดี อีกทางก็ให้เสกสรรเพื่อนที่เป็นตำรวจมาช่วยกันสืบหาว่า ใครเป็นคนวางระเบิด เตชินมุ่งไปที่เรื่องการยักยอกเงิน ความสัมพันธ์ของเตชินกับพสิกาดูเหมือนจะดี แต่นลินีก็หาเรื่องมาทำให้เตชินเข้าใจพสิกาผิดได้อีก ทั้งสองคนจึงมีปากเสียงกัน จนกระทั่งคนร้ายลอบเข้ามาทำร้ายพสิกา หลายครั้งเตชินต้องออกโรงปกป้องพสิกา จึงได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผู้ต้องสงสัยมีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นสุดารัตน์หัวหน้าแผนกต้อนรับ ไม้เบื่อไม้เมากับพสิกา และเป็นคนสนิทของนลินี สง่า หัวหน้าช่างซ่อมบำรุงที่อยากได้พสิกาเป็นเมีย รวมไปถึงสมหมาย พรชัย ลูกน้องของสง่า วงจันทร์ผู้จัดการฝ่ายบุคคล ญาติของสุดารัตน์ และนิคม ผู้จัดการการเงินที่รีสอร์ทเพื่อนสนิทของสุดารัตน์ แต่ละคนที่กล่าวมานั้นไม่มีใครชอบพสิกาสักคน แต่เสกสรรก็ยังจับมือใครดมไม่ได้พสิกาเตชิน จิรายุ และพสินจึงร่วมมือกันหาตัวคนที่ลอบทำร้ายพสิกา และขบวนการยักยอกเงินว่ามีใครบ้าง โดยมีทรงศักดิ์ผู้จัดการโรงแรม กับนวลทิพย์ผู้จัดการบัญชีและการเงินของโรงแรมคอยช่วยเหลืออยู่ ระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับพสิกาตลอด เตชินต้องคอยปกป้องผู้หญิงที่เขารัก เพราะต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกัน จึงทำให้เตชินกับพสิการักกันมากขึ้น จนทำให้นลินีโมโห จึงวางแผนกับสุดารัตน์จะให้เตชินได้เสียกับสิรินดา หลานสาวของสุดารัตน์แทน พสิกากับเตชินจะเอาชนะขวากหนามที่กั้นขวางความรักระหว่างเขาและเธอไปได้หรือไม่ แล้วฆาตกรตัวจริงจะเป็นใคร ติดตามต่อได้ในละครทะเลไฟ ทางช่อง7สีค่ะ